สวัสดีครับ วันนี้จะได้บรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวง เทวดาเลี้ยงดิน ในตอนที่ว่าด้วย เรียกชื่อตามบุคลิกลักษณะ และสิ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้อง หลวงปู่สวงคือใคร เป็นคำถามที่มีคนถามมากที่สุด แต่ตลอดมานั้นไม่มีใครสักคนที่ตอบได้ มีหลายกระแสที่กล่าวถึง แต่ก็ไม่ตรงกันเลยสักคนเดียว หากจะถามว่าหลวงปู่สวงคือใคร คงตอบแบบตรงๆว่าจริงๆแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลวงปู่สวงคือใคร มีพ่อแม่คือใคร ชื่ออะไรกันแน่ ออกบวชกับใคร มีอายุเท่าไหร่ ไม่มีใครรู้ รู้แต่ว่าท่านเป็นชาวเขมร รูปร่างสูงโปร่ง ผอมบาง มีพฤติกรรมแปลกที่ไม่อาจจะเข้าใจได้ สิ่งที่สำคัญก็คือท่านมีอายุยืนยาวมาก เห็นกันมาชั่วลูกชั่วหลาน จนไม่มีใครบอกได้ว่าท่านอายุเท่าใดแล้ว วัดก็ไม่มีอยู่ ค่ำไหนนอนนั่น มีพฤติกรรมเหมือนฤาษีชีไพร ที่ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น ทางพระเรียกว่าเป็นผู้อยู่เหนือสมมุติ หรือผู้พ้นโลก แต่อย่างหนึ่งที่เห็นได้ก็คือ หลวงปู่สวงไม่มีการสะสมสิ่งใดๆเลย ได้มาก็เผาหมด แจกหมด และไปเรื่อยๆ ไม่ติดติด ไม่ติดถิ่นที่ มีผู้ยืนยันว่า ตนก็เห็นหลวงปู่สวงมาแต่เด็กๆ ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นมีพระเถระสำคัญอยู่หลายรูป ทั้งที่มรณะลงไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ พระเถระเหล่านั้นได้แก่ หลวงพ่อสร้อย วัดเลียบราชบำรุง หลวงปู่หงส์ พระมปัญโย วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่เจียม วัดกมร หลวงปู่ฤทธิ์ รัตนโชโต หลวงปู่โป๊ะ วัดบันบิง และอีกหลายต่อหลายรูป ที่เป็นประจักษ์พยานว่าตนได้เห็นหลวงปู่สวง มาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบบ้าง เก้าขวบบ้าง บางท่านเป็นพระมาจากฝั่งเขมร บางท่านก็อยู่ที่ศรีสะเกษ กล่าวตรงกันว่า ตนเองเห็นหลวงปู่สวง เมื่อตนเองอายุได้เจ็ดขวบ อย่างไรมาถึงบัดนี้ ตนเองอายุเจ็ดสิบปี ถึงแปดสิบปีแล้ว หลวงปู่สวงท่านก็ยังสภาพเหมือนเดิม มีแต่ตนเองที่แก่ตัวลงไปทุกวันทุกวัน แต่ละรูปเมื่อกล่าวถึงอายุของหลวงปู่สวงแตกต่างกันไป แต่ที่ตรงกันได้แก่ หลวงปู่สวง ท่านเป็นชาวเขมร ท่านมีเชื้อเจ้าเชื้อพระวงศ์ ท่านร่ำเรียนวิชากับฤาษีในเขาภูตะแบง และท่านมีอายุยืนยาวนานไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปีอย่างแน่นอน เรื่องชื่อของท่านสอบถามดูแล้ว พบว่าจริงๆท่านไม่มีชื่อ มีคนเคยถามท่านว่าท่านชื่ออะไร ท่านก็ตอบว่า เขาเรียกเราว่าสวงก็สวง ชื่อก็ไม่ใช่ของเรา บวชมานานเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้ว ชาวบ้านแถบศรีสะเกษจะเรียกท่านในชื่อต่างๆกันได้แก่ หลวงตาเมือน แปลว่าหลวงตาไก่ เพราะไปไหนมาไหน ท่านมักจะอุ้มไก่ชนไปด้วยหนึ่งตัว เรียกท่านว่าหลวงปู่สะเดิง แปลว่าหลวงปู่ผอม เรียกตามบุคลิกลักษณะของท่านที่ผอมสูง หลวงปู่สวง หรือหลวงปู่สวง แปลว่าหลวงปู่ใหญ่ หลวงตาเบาะ แปลว่าพระดาบส เพราะหลวงปู่สวงดูแล้วเหมือนฤาษีชีไพร หลวงตาเอิลแปลว่าพระดาบสเช่นกัน แต่เป็นคำที่ให้เกียรติมากกว่า คนภาคกลางเรียกท่านว่าหลวงปู่สวง แต่คนแถบศรีสะเกษจะเรียกท่านว่าหลวงตาแครง แปลว่าหลวงตาว่าว เพราะไปไหนมาไหน ท่านมักเอาว่าวแนบตัวไปด้วย ดังนั้นชื่อของหลวงปู่สวงจึงมีหลายชื่อ สุดแท้แต่ว่าถิ่นไหนบ้านใดจะเรียกกันไป ชื่อจริงๆของท่านไม่มี จึงขอจบการบรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรมของหลวงปู่สวง เทวดาเลดินในตอนที่ว่าด้วย เรียกชื่อท่านตามบุคลิกลักษณะ และสิ่งที่เข้าไปเกี่ยวกับท่าน จึงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ